เอามาดูเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าวันนี้หลายพื้นที่เจอกับอากาศหนาวเย็นซึ่งทางตอนบนของประเทศไทยยังคงมีอากาศหนาวเย็นด้วยเช่นเดียวกันส่วนทางใต้ต้องระวังเรื่องคลื่นแรงฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงถึง4เมตรนะคะติดตามกับสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนบนยังได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันต่อ อุณหภูมิยังลดลงได้อีก 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมอยู่ อิทธิพลนี้ก็ส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มคลื่นลมแรงไปด้วยค่ะเดินเรือช่วงนี้มีคำเตือนเรือเล็กฝั่งอ่าวไทยให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะคะ คลื่นสูงถึง 4 เมตรอันตรายค่ะโดยพื้นที่ภาคเหนือวันนี้อุณหภูมิจะขยับลดลงมาอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ ช่วงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวเลย มีหมอกเกิดขึ้น อุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลงมาอีก 1-3 องศาเซลเซียส มีอากาศเย็นถึงหนาวและลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 11 องศาสูงสุด 30 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคกลางค่ะ วันนี้ขยับลงมาอีก 1-3 องศาเซลเซียส ช่วงเช้าอากาศเย็นแล้วก็ลมแรง ระหว่างวัน 18-32 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครลดลงมาอีก 1-2 องศาเซลเซียสนะคะ เช้านี้อากาศเย็นและลมแรง ภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลงมา 1-3 องศาเซลเซียส อากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงอยู่ อุณหภูมิระหว่างวัน 18-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2-4 เมตร จุดนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นคลื่นจะสูงมากกว่า 4 เมตรได้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนที่พังงากระบี่ตรัง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรการสะสมของฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลงนะคะ จากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรง เว้นแต่ที่ภาคเหนือนะคะ ยังพบการสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากอยู่ เพราะว่าในโซนของภาคเหนือลมที่พัดปกคลุมยังมีกำลังอ่อนค่ะ กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศได้อีกครั้ง ในข่าวเที่ยง NBT News เช้านี้สวัสดีค่ะ